สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พาออกไปยามกุ้งล็อบสเตอร์อีกแล้วค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้กุ้งจักโตบ่ค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ อากาศดีแต่ลมค่ะ แดดดีแต่ว่าหนาวค่ะพี่น้องลม
Nei, der kan du se, jeg har det rett innatt vegga.
กฎหมายหรือว่าข้อบังคับในการตกกุ้งล็อบสเตอร์ในนอร์เวย์ก็คือถ้า กุ้งที่มีไข่ เราต้องปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ถ้าผู้ใดฝืนเอาหรือว่าตำรวจมาเจอ ก็สิถูกปรับหรือว่าติดคุกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเฮ็ดตามกฎหรือข้อบังคับค่ะ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ให้ออกแม่แพร่ลูกต่อไปเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ก็มีกุ้งล็อบสเตอร์ติดขึ้นมาตัวหนึ่งค่ะ
Er det rogn?
Nei, det er ikke rå, men det er liten. Jeg håper det er akkurat passe.
Ikke rogn?
Nei. รอบนี้ก็มีติดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะ มื้อนี้ก็จะได้กุ้ง4ตัวค่ะพี่น้องแต่ว่ากะมันมีไข่ตัวหนึ่งเราก็ต้องปล่อย กลับคืนธรรมชาติค่ะเพื่อมันสิได้ออกแม่แพร่ลูกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกัน เบิ่งกุ้งกันค่ะมื้อนี้ประวัติศาสตร์ได้ปู2ตัวค่ะ แต่ว่า ข้อบังคับอีกอย่างหนึ่งของการตกกุ้งล็อบสเตอร์ก็คือ กุ้งต้องมีขนาดใหญ่กว่า 25 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะถึง สามารถเอากลับมาบ้านได้แล้วก็ต้องบ่ใหญ่เกินกว่า 32 เซนติเมตร ค่ะถ้าใหญ่กว่านั้นเราก็ต้องปล่อยค่ะพี่น้อง
27,
นะ
26, 25.
Ja, ok.
Og en rogn ut.
Ja. มื้อนี้ก็พามาทำความรู้จักกับกฎหรือว่าข้อบังคับในการตกกุ้งล็อบสเตอร์ในนอร์เวย์ค่ะ กฎหมายในนอร์เวย์เข้มงวดค่ะเราก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมวิดีโอเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ